สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดมาฝากครับ เป็นเลขจากปฏิทินจีนที่กำลังมาแรง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสี่ ก่อนอื่นเลย ผมขอพาย้อนไปดูในงวดที่ผ่านๆมาก่อนนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ออกเลข สาม เจ็ด สอง และ สามแปด จะเห็นได้ว่าปฏิทินให้ตรงๆทั้งเลข สาม ตัวและ สอง ตัวครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ออกเลข ศูนย์ สาม เจ็ด ปฏิทินให้ในส่วนของเลข สาม ตัว ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ออกเลข เจ็ด หก หนึ่ง และ ห้าเจ็ด จะเห็นได้ว่าปฏิทินให้ในส่วนของเลข สาม ตัวและ สอง ตัว ซึ่งงวดนี้ผมได้จับคู่เลขให้มีออกทั้ง สอง ตัว คือ ห้าเจ็ด และ หนึ่งหก ครับ เราไปดูต่อกันเลยนะครับ ว่าในงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ ปฏิทินได้ให้เลขอะไรบ้าง เลขที่เห็นตามปฏิทินมีเลข เก้า สาม หก สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เลขที่เห็นในปฏิทินจีนมีทั้งหมด เจ็ด ตัว ซึ่งถ้าผมจับคู่ให้ทั้งหมด ตัวเลขคงจะมากไปนะครับ ผมจึงขอนำเลขเด่น เลขรอง จากเลขกำลังวัน และเลขจากสำนักต่างๆ มาอ้างอิงด้วยนะครับ เลขกำลังวันพุธ สูตรเลขมงคล คือเลข สอง แปด สี่ ซึ่งมีเลขสองที่ตรงกับเลขปฏิทินจีน ผมจึงนำเลขสองเป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นอีกสองตัวคือเลข หนึ่ง และ เจ็ด ครับ เนื่องจากมีสำนักให้เลขหนึ่งและเลขเจ็ดเป็นเลขเด่นถึงแปดสำนักครับ เลขหนึ่งได้แก่ เจ้าพ่อปากแดง ม้าสีหมอก อาจารย์หนู ย่าโมออกศึก ปักหลักสิบล่าง ม้าวิ่ง บิ๊กเซีย ผังเลขเด็ด เลขเจ็ดได้แก่ เจ้าแม่ตะเคียน ย่าโมออกศึก ปักหลักสิบล่าง ผังเลขเด็ด รวยและ เทพทันใจ คนโคราช อาจารย์หนู ผมขอยกมาให้เห็นภาพรวมในหน้านี้นะครับ เลขที่เห็นตามปฏิทินมีเลข เก้า สาม หก สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เลขเด่นคือ สอง หนึ่ง และ เจ็ด ผมจับคู่เลขเด่นได้เลข สอง เก้า สอง สาม สอง หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด หก และ เจ็ด ศูนย์ ครับ ส่วนเลขรองคือเลขหกและเลขเก้า เนื่องจากเลขหกและเลขเก้ามีสำนักให้เลขหกถึงห้าสำนักครับ ได้แก่ เลขเก็บตก ม้าวิ่ง แอดต้อยบ้านนา หวยล็อต คนโคราช และเลขเก้ามีห้าสำนัก ได้แก่ เลขเก็บตก แอดต้อยบ้านนา อาจารย์ช้าง หวยล็อต เจ้าแม่ทองมา ผมขอยกมาให้เห็นภาพรวมในหน้านี้นะครับ เลขที่เห็นตามปฏิทินมีเลข เก้า สาม หก สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เลขรองคือ หก และ เก้า ผมจึงจับคู่เลขรองได้เลข เก้า สาม เก้า ศูนย์ หก สาม และ หก ศูนย์ ครับ ใครชอบเลขไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ หรืออยากให้ช่องเราวิเคราะห์แบบไหนติชมกันได้เลยนะครับ สำหรับตัวเลขใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเลขตัดเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ